What information do you know about this secret government project?
I only know a little after I tried to find out about my friend who was kidnapped. He was taken by the government to a place called Octagon.
Hello, who is This.
You're aware of everything, even the most closely guarded secrets of ours. Viper, I want to make an offer to prevent you from exposing it all to the public. I propose to release all the free rebels we've captured in exchange for your silence regarding our secret project. It's quite an enticing offer for you. How do you think about this deal?
Finally, you're out, Hyde. You started this war with me from the beginning, and I'm so close to getting what I want. But it seems you've made an offer that feels too hard for me to refuse. All right, we agree to your terms. Release all my members and don't bother me again.
เอาละครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับผมอยู่ผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER นะครับผมวันนี้เราได้เอ่อมีการอัปเดตใหม่ของเกม Point Blank เนาะวันนี้ Battle Pass ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็สำหรับใครที่ Pre-order ไปแล้วก็จะได้รับรางวัลเนาะแน่นอนว่าอ่า Battle Pass ซีซั่นใหม่มาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมกับโหมดใหม่นะครับเป็นโหมดตัวนี้เป็นโหมดอารมณ์เหมือนโหมดชิงชิงธงนะครับผมอ่าสำหรับคนที่ pre-order เนี่ยก็จะได้รับ อี พี หนึ่งพัน อี พี เนาะซึ่งตอนนี้ผมเข้ามาแล้วผมก็จะได้เลเวลหนึ่งเนาะสำหรับ Battle Pass เลเวลหนึ่งอ่าก็ของก็จะประมาณนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวดูของกันเนาะอันนี้รอบรอบนี้ถือว่าดีนะ <laughs> part เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันแจกตัวละครแบบสอง part ใช่ไหมสอง part part ละหนึ่งแล้วเหมือนจะโดนคนเขาด่า <laughs> รอบนี้ก็เลยแบบเออแจกมาครบเลยสองตัวถาวรเลเวลหนึ่งก็คือผมก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วส่วนเลเวลสองเนี่ยก็จะได้คาคาเก้าแปด เค T ที เอส อาร์ นะครับผมเนาะเอ่อก็คือได้เป็นตัวตัวใหม่นั่นแหละเออได้เป็นคาตัวใหม่นะแต่ว่าจะเป็นแบบ silver นะครับผมอ่าก็เลเวลสี่เราก็จะได้คาไปเล่นละสำหรับคาถาวรเนาะแต่ว่าเราจะได้เป็นจำนวนวันไปหนึ่งวันเอาไปทดลองเล่นก่อนอารมณ์เหมือนเอาไปทดลองเล่นก่อนอะไรเงี้ยเออสำหรับสายฟรีก็ได้เหมือนกันแต่สายฟรีจะไม่ได้สีนี้นะจะได้เป็นตัวสีเงินธรรมดานะครับผมนะเดี๋ยวดูของ Battle Pass กันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเลเวลสิบห้าก็ได้อีกหนึ่งวันแล้วก็ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> แล้วก็มาได้ทีนึงตอนเลเวลสี่สิบห้าคือได้ถาวรไปเลยเลเวลสี่สิบห้าเนาะส่วนสายฟรีก็ก็จะได้เป็นคาธรรมดาได้เป็นคาธรรมดานั่นนะอืมเป็นคาลายอะไรก็ไม่รู้วันสิบเก้าเนาะได้ได้เป็นหนึ่งวันเนาะ ตอนคนซื้อ Battle Pass ก็ อ่า ครบเลเวลสี่สิบห้าก็ถือว่าจบละ ถือว่าอีเวนต์ซีซั่นเนี้ยคือคือคุณจบละ ถ้าคุณสี่สิบห้านะ ถือว่าคุณจบละ เออส่วนใครจะเล่นถึงห้าสิบอันนี้แล้วแต่ครับ พอเล่นได้ถึงห้าสิบมันจะได้ name card มา name card หนึ่งดาวสองดาวอะไรเงี้ย เออ มันก็มีให้เก็บของมันเนาะ แต่ถ้าเอาแบบเอาแบบครบก็คือแบบครบเงื่อนไขแล้วแล้วเลิกเล่นเนี่ย ก็คือเลเวลสี่สิบห้าคือจบละเนาะ ส่วน Battle Pass Battle Pass ซีซั่นนี้ part ที่สองปืนที่จะแจกเนี่ยเป็น AUG ครับผม เป็น AUG ถาวรนะครับ ใส่จุกด้วย คิดว่าก็ต้องเป็น AUG ถาวรแหละ เดี๋ยวผมจะเอารูปรูปที่ตัวเกมเขา spoil ขึ้นมาให้ให้ได้ดูกันเนาะ ก็คิดว่ายังไงมันก็ต้องเป็นถาวรแหละ เออ เนาะ ไม่งั้นมันจะมาโชว์ทำไมอะเออ คือโชว์เนี่ยมันโชว์เป็นภาพคาบสีดำเข้าใจไหมเป็นภาพเงาดำอะเออ น่าจะเป็นปืนถาวรของ Battle Pass ในซีใน part ที่สองก็คือ part ต่อจากไป part ต่อไปนั่นเอง พูดอะไรไม่ค่อยสันทัดกันเท่าไหร่ส่วนตัวผมนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมก็อ่าเหมือนเดิมนะ ถ้าเราทำภารกิจ Battle Pass ครบทั้งสอง part โดยที่เก็บปืนถาวรครบทั้งสองกระบอก เราจะได้มีดถาวรนะครับ เหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วแฟงเบดถาวรรอบนี้เป็นซามูไรถาวร เรื่องความยงความยาวอะไรเดี๋ยวต้องมารีวิวอีกทีนึงว่ามันจะได้มันจะยาวขนาดไหน มันจะระยะเท่าไหร่เนาะเออโอเคครับผมก็ของก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมต้องรับของก่อนนะ จะเป็นของที่ จี เอ็ม ส่งมา โอเคครับ อันนี้เป็นของที่ login ทุกวัน แล้วก็นี่ Battle Pass อ่า อี พี Battle Pass หนึ่งพัน ที่ว่าใครที่ Pre-order ในช่วงระยะเวลากิจกรรมของ จี เอ็ม เนี่ย จะได้ อี พี มา หนึ่งพัน อี พี ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งนะครับผม ถ้าใช้ก็จะเลเวลสิบเจ็ดนะครับ ลองหาก่อน นี่เราจะได้มาหนึ่งอันนะครับผม พร้อม boost อี พี ปั๊บ ตุ้ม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 ตั้มตั้มตุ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 ้มตั้มตั้มนะครับผม ตาเอ ตาเอเลเวลสิบเจ็ดครับผม โอ้โห ได้ของไปที่เรียบร้อยแล้วครับ รอบนี้เราก็ อันนี้ผมซื้อตัวละครวิกมานะ ไอ้ที่ของเกิน <laughs> ของเกิน อ่ะ รอบนี้เราใส่เป็นธีมตัวนี้ครับ อ่า รอบนี้เรา เรา เราต้องเล่นเป็นธีมนี้ อ่า เราต้องเล่นเป็นธีมนี้ มันเป็น Battle Pass ซีซั่นนี้นะ ต้องเล่นธีมนี้ ต้องเล่นธีมนี้ อ่ะครับผม เราก็เลเวลสิบเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้คงได้ของมา เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ไอ้ตัวนี้ก่อนเนาะ อี พี นะครับผม ที่จริงมัน เอ่อ มันน่าจะมีกดใช้ทีเดียวเนาะ อันนี้เป็น quest ที่ผมทำครั้งที่แล้วอะที่ว่าคือ Battle Pass ทุกครั้งอะทุกครั้งมัน มันจะมีการ อ่า แจก อี พี แบบเนี้ยที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ย ก็คือทุกคนต้องไปต้องไปทำ quest รายวัน ก็จะได้ อี พี มา ถ้าทำ quest รายวันเราก็จะได้ อี พี มาครับผม ทำ quest รายวันได้ อี พี มาผมส่วนตัวผมผมก็สะสมมาเรื่อยๆครับผมก็สะสมมาเรื่อยๆถึงแม้ผมจะเลเวลสี่สิบห้าแล้วอ่ะ ก็คือเราก็ทำ quest รายวันเพื่อสะสม อี พี ตัวนี้ อี พี ตัวเนี้ยมันไม่มีวันหมดอายุนะครับเราสามารถเอามาใช้ได้นะในซีซั่นต่อไปเนี่ยอันนี้ผมเก็บจากซีซั่นที่แล้วนะแล้วผมก็เอามาใช้ในซีซั่นนี้ <laughs> ก็คือก็เก็บไว้เยอะอะถ้าพูดอะก็ก็ก็เก็บไว้เยอะพอตัว <laughs> คือผมเล่นเก็บตั้งแต่ต้นกิจกรรมจนท้ายกิจกรรมเลยนะ เออ ก็พอตัว <laughs> เก็บเยอะพอตัว <laughs> โอเคครับผมก็น่าจะได้หลายเวลอยู่นะ เวลยี่สิบสามครับผม ต้องการสไลด์ถาวรด้วย โอเคเวลยี่สิบสี่ เวลแรกๆมันขึ้นเร็วอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเลเวลหลังๆครับมันจะเริ่มใช้ อี พี เยอะครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้ อี พี เยอะอะไรครับ โอเคครับเลเวลยี่สิบหกนะครับผม โอเคครับสุดที่เลเวลยี่สิบหกนะครับผม อ๋อยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดพูดผิด <laughs> สุดที่เลเวลยี่สิบเจ็ดนะครับผมมา เราก็สุดตอนเนี้ยผมเลเวลที่ยี่สิบเจ็ดละอ่า เออ อี พี รอบนี้ได้แค่วันวันละ หนึ่งพัน อี พี เอง เฮ้ยใจร้ายว่ะ <laughs> ทำไมนายเปลี่ยนวะ รอบรอบที่แล้วเขาเอ่อเอา อี พี ให้หนึ่งหนึ่งรอบที่แล้วมาเราสามารถเก็บ อี พี ได้หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย อี พี นะรอบที่แล้วต่อวันนะต่อวันตอนนี้เหมือนเหมือนโดนลดมา <laughs> เหลือวันละ หนึ่งพัน อี พี อ่ะ นาย นายเกรียนจังวะ ทำไมนายต้องแอบลดวะ นายนายไม่เกรียนวะ โอเคครับผมเราก็ประมาณนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีหน้ากากจิ้งจอกด้วยไอ้หน้ากากบวกห้านะครับเพิ่มพลังโจมตีบวกทะลุเกาะอืมเจาะเกาะเจาะเกาะ เจาะเกาะกับป้องกันนะเจาะเกาะป้องกัน โอเคครับผมเราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ๋ออันนี้ก็เป็นด่านเก่าโหมดใหม่ ด่านเก่าโหมดใหม่นะครับผม อ่าตอนนี้เราก็เปิดของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โห ผมไปไล่ลบของมานี่สุดๆเลยเนี่ย เดี๋ยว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  เอาหัวแตก <laughs> เขาไม่ได้ตั้งใจนะ หัวแตกเลย ผมไปไล่ลบของในตัวมาแบบโอ้โหพอสมควรอ่ะ ผมลบไปประมาณ เอ่อสิบกว่าชิ้นได้ครับผมก็คือไปไล่ดูว่าอันไหนที่มันไม่สำคัญผมผมก็ลบทิ้งอ่ะ อันไหนที่มันสำคัญก็คือเก็บไว้นะแล้วกูก็แตกโอ้ไปไล่ลบของพอสมควรนะผมอ่ะนี่เราก็ ผมก็ได้เปิดปืนซีรีส์ใหม่มาละอ่าก็มันมีเอฟเฟกต์นะปืนพวกเนี้ย มีเอฟเฟกต์นะครับผมไฟปากกระบอกปืนอะไรพวกนี้มีนะครับผมอ่าสีสันสวยงามครับสำหรับลายปืนเนาะ อันนี้ผมใส่ไอเทมเปลี่ยน ไฟปากกระบอกปืนนะมันเลยเป็นสีเขียวอย่างนี้นะเออ มันก็เลยเป็นสีเขียวอย่างนี้นะจริงๆมันไม่ใช่นะ จริงๆมันมันไม่ใช่อย่างนี้นะ ที่ผมต้องใช้ไอเทมพวกเนี้ย เพราะว่าเพื่อเป็นการลดจำนวน ไอเทมที่ผมถือครองอยู่เพื่อให้มันน้อยลงที่สุด อะไรที่ผม ผม ผมไม่ค่อยเล่นผมผมก็ลบทิ้งอ่ะเออคือแบบเก็บไว้มัน มันรกอ่ะถ้าพูดตรงๆมันก็คือมันรกอ่ะเออ เราเราก็ไม่ได้แบบมีเงินซื้อพื้นที่อะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่าจะซื้อช่องเก็บของเนี่ยก็ เก้าพัน เก้าพัน แคชก็คือ เก้าพัน แคชถ้าตีเป็นเงินก็หนึ่งร้อยบาทเนาะเพราะว่าเราจะโดนหักภาษีไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะร้อยหนึ่งก็จะได้เก้าสิบซึ่งมันขาย เก้าพัน ก็ ขาย เก้าพัน ก็พอดี โอ้โหอย่าคิด แล้วก็ลืมบอกไปอย่างนึงนะว่าตัวเกมอะ บัตรภารกิจที่เขาแจกตอนนี้นะครับผม แตกไอ้บัตรภารกิจที่เขาแจกตอนนี้คุณเห็นภารกิจที่อยู่ฝั่งซ้ายมือไหมเออภารกิจตัวเนี้ยมันแจก อี เอ็กซ์ พี ของ Battle Pass ด้วยนะครับผมก็คือ รวมแล้วเนี่ยถ้าเราทำเสร็จทั้งหมดเราจะได้ อี พี Battle Pass ไปทั้งหมด หนึ่งพัน อี พี หนึ่งพัน อี พี แบบฟรีๆเลยนะครับผม หนึ่งพัน แบบฟรีๆเลยครับ ก็คือเราทำภารกิจเสร็จใบแรกเนี่ยเราจะได้ อี พี มา ห้าสิบ อี พี เนาะมันจะขั้นอ่ะมันแบ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ โอ้โหเยอะแล้วก็ที่เราเล่นอยู่ตอนนี้มันเป็นโหมดใหม่เนาะก็คือถ้าให้เข้าเข้าถ้าให้เข้าใจง่ายๆอ่ะ มันคือโหมดชิงธงอ่าถ้าให้เข้าถ้าให้เข้าใจแบบง่ายๆ ก็คือโหมดชิงธงนั่นแหละโหมดโหมดยึดพื้นที่อ่ะ ฝั่งไหน ยึดพื้นที่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนฝั่งนั้นชนะแล้วกูก็แตก หลักการง่ายๆครับผมไม่มีอะไรคือ คุณเห็นที่หน้าจอไหมเออเห็นที่หน้าจอปะตอนนี้ทีมน้ำเงินอ่ะได้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีมแดงได้ หกสิบเก้า ซึ่งผมอยู่ทีมแดงครับถ้า ถ้าทีมผมเนี่ยยึดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือชนะไปเลยก็คือจบเกมครับ ชนะไปเลย ตอนนี้ก็คือแย่งกันละต้องแย่งกันยึดต้องคุ้มกันฐานนู่นนี่นั่น อ้าวหัวแตกเฉย <laughs> เขาไม่ได้ตั้งใจนะเขาจะมองไม่เห็นเลยว่าตัวเธอวิ่งมา <laughs> โอ้โหปืนเอฟเฟกต์ค่อนเยอะนะค่อนข้างเยอะนะ <laughs> แป้งบางตาหมดเลย ผมเล่นเนี่ยผมจะไม่ได้ปิดเอฟเฟกต์อะไรนะเพราะผมต้องการให้ให้ผู้เล่นได้เห็นเอฟเฟกต์แบบเต็มๆนะครับผม เวลายิงอ่ะจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับอารมณ์เหมือนแบบผลิตสีแดงแบบจุ๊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 บอะไรเงี้ยเออ ก็ถ้าใครไม่รู้ว่าเออซีรีส์เนี้ย ซีรีส์ Battle Pass ของซีซั่นใหม่นะเออเอฟเฟกต์เป็นยังไงก็ สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของตัวเกมเลย หรือว่าจะดูที่ผมก็ได้เออ หมายถึงว่าถ้าใครจะแบบละเอียดละเอียดเลยอ่ะไปดูที่เว็บไซต์ Point Blank ได้ครับ เพราะว่าเขา เขามีทำนะครับ เขามีทำให้ดูนะครับ เขาทำให้ดูหมดแล้วว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผม มุมนี้ก็เข้าท่าแล้วอื้อหือ ไม่ทันว่ะ กำลังจะบอกว่ามุมนี้เข้าท่านะไอ้เหี้ยกูแตกเลย ก็ปืน เอส ซี เราก็ต้องค่อนข้างเอ่อต้องแบบ ต้องอยู่ไกลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย รู้จักยิงรอไหมพี่ <laughs> รู้จักยิงรอไหมน้อง พี่เป็นสายยิงรออยู่แล้ว เล่น เอส ซี ก็ต้องเล็งระดับหัวนะ แอสซิดไปเพื่อนเก็บไป แตก แตกซุน โผล่เปล่าโผล่เปล่าทีมเราได้แปดสิบแล้วนะครับทีมเราได้โอ้ย ทีมน้ำเงินได้เจ็ดสิบหกครับตามติดติดตามมาเรื่อยๆครับผม อ่าอ่าทีมทีมเรายึดแล้วทีมแดงกำลังยึดนะครับ ตายไป ทีมแดงทีมแดงยึดแล้ว ไอ้ทีมเรายึดสำเร็จครับ อันนี้ก็รอให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม โอ้โหกูไม่น่าออกไปเลยเฮ้ยทีมแดงทีมแดงยึดยึดยึด ระเบิดไป แตกไป เหมือนจะอยู่ฝั่งอันนี้ตัวหนึ่งนะอยู่ฝั่งขวาเราตัวหนึ่งเมื่อกี้ ไม่รู้ไปหรือยัง ไปแล้วไปหรือตายก็ไม่รู้ อ๋อเขาหนี อือหือกูยิงไม่ทันกระสุนหมดก่อนเฮ้ยทีมเราจะชนะแล้วโอ้ยทีมน้ำเงินมันยึดไปว่ะลุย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  ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวยิงให้ไปเลยไปเลย โอ้กูยิงไม่ตายที่ขนาดยิงล้อเนี่ย แล้วก็ยิงล้อให้เพื่อนแต่เพื่อนก็ไปตาย นี่เสร็จเราเสร็จโจรครับ โอ้รีบรีบยึดโดดสิ รีบยึดรีบยึดรีบยึด รีบยึด รีบยึดรีบยึด โอ้ย เอออย่านะอย่านะอย่านะทีน้ำเงินชนะเออยึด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 เร็ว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  โอเคตายไประเบิดไประเบิดไป ใครอยู่ในวงวะใครอยู่ในวงวะ ทีมน้ำเงินชนะโอ้โหแม่งเอ้ย